สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 289 Lady Channel ที่ดินครบวงจรนะคะ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันที่โซนภาคเหนือนะฟิล์มมาอยู่ที่อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่นะคะ พามาชมที่สวยๆติดถนนเส้นนี้เลย ถนนเส้นนี้นะคะ เป็นถนนลาดยางนะ เป็นทางหลวงนะ ทางหลวงเส้น 1134 นะคุณผู้ชมอยากจะบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นหลัก ไปทางขวามือฟิล์มนี้นะคะ ก็คือตรงเข้าไปเนี่ยจะเป็นตำบลห้วยม้า สามารถไปอำเภอร้องกวางได้ แล้วก็ที่สำคัญคืออ้อมไปทางนี้สามารถไปจังหวัดน่านได้เนาะแล้วทางซ้ายมือนี้นะคะ จะไปตัวศูนย์ราชการของจังหวัดแพร่นะ ไปไม่กี่กิโลก็จะเจอศูนย์ราชการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจนะ หรือว่าจะเป็นขนส่งจังหวัดนะอยู่ไม่ไกลและที่สำคัญณจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากแพะเมืองผีเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดแพร่เนี่ยแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นไปเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่าเนาะ เสียงมันอาจจะดังนิดนึงนะ เพราะว่ามันอยู่ติดถนนใหญ่นะคุณผู้ชม อ่ะอันนี้เราเข้ามาด้านในแล้ว พื้นที่ที่เราพามาชมในวันนี้นะคะ ไม่ใช่เป็นพื้นที่เปล่านะคุณผู้ชม เป็นที่ดินพร้อมกับปลูกต้นสักเนี่ยอายุเนี่ยประมาณ10 ปีเนี่ยมี1,000 ต้นเลยนะ มันเยอะมากแล้วก็คืออายุเนี่ยมากแล้ว คือต้นสักเนี่ยอายุมากแล้วคุณผู้ชมได้ไปคุ้มแน่นอน เพราะว่าอันนี้เป็นทรัพย์ในดินเนาะเขามีมูลค่าในตัวเขามูลค่ามหาศาลเลยแหละ คุณผู้ชมสามารถเก็บไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานก็ได้นะ หรือเก็บไว้ ยามในอนาคตยามเกษียณเนี่ยคุณผู้ชมปลูกทิ้งไว้ยาวๆเลยเนาะสามารถสร้างมูลค่าให้กับคุณผู้ชมได้นะคะ เดี๋ยวเราพามาชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ อันเนี้ยแปลงเนี้ยติดถนนนะ ติดถนน3ด้านเลย ด้านหน้าก็คือจะเป็นถนนลาดยางเส้นหลักเส้น1134เมื่อสักครู่นี้ ด้านข้างก็เป็นถนนนะคุณผู้ชม ด้านหลังอ้อมไปทางนู้นน่ะก็คือก็มีถนนอยู่ทางด้านหลังด้วย อันนี้อยากจะบอกว่าขนาดอะใหญ่มากแต่ว่าเขาล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะ อันนี้เจ้าของเขาล้อมรั้วไว้แล้ว คือ ฟิล์มพาคุณผู้ชมเดินไปไม่สุดหรอกเพราะว่ามันกว้างมาก วันนี้เราให้ดูบรรยากาศโดยรอบไปก่อนละกันเนาะประกอบการตัดสินใจนะคุณผู้ชมอ่ะ สำหรับแปลงนี้มีขนาด9ไร่1งานเศษที่สำคัญโฉนดครุฑแดงอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ใกล้ศูนย์ราชการนะและที่สำคัญพื้นที่บริเวณรอบๆเนี่ยเขามีโครงการจะขึ้นเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ย ที่ดินแถวเนี้ยรับรองว่ามีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมากๆแน่เลยเนาะ ทางด้านนี้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรส่วนทางด้านนู้นเป็นศูนย์ราชการก็คือเขาจะเริ่มก่อสร้างใหม่แล้วจะมีก่อสร้างศูนย์ราชการเพิ่มเติมนะคะในโซนทางด้านนี้ออกไปทางซ้ายมือนิดเดียวเองนะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยว ติดถนนด้วยนะ คุ้มมากๆเลยแปลงนี้เนาะ ต้นสักเนี่ยเราสามารถตัดขายได้ตามช่วงอายุนะคุณผู้ชม อันนี้ประมาณ10ปีแล้วใช่ไหม สามารถตัดขายได้บางส่วน แล้วก็ที่เหลือคุณผู้ชมจะทิ้งไว้อีกสัก10ปีก็ได้ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าอายุประมาณ25ปีเขาจะต้นใหญ่แล้วก็คือจะเพิ่มมูลค่ามากๆเลยนะ ก็คือมันเป็นเหมือนแบบดีกว่าคุณผู้ชมเอาเงินไปฝากธนาคารนะมันเป็นเหมือนทรัพย์สินของเราอันเนี้ยเป็นทรัพย์ในดินเนาะ มันมีมูลค่าเขามีมูลค่าในตัวเขา เพราะฉะนั้นใครอยากได้ที่ดินนะคะ พร้อมกับเนี่ยทรัพย์สินพวกเนี้ยก็คือนำไปต่อยอดได้คุณผู้ชมไม่ต้องไปเริ่มปลูกใหม่ตั้งแต่แรกระยะเวลา10ปีเนี่ยมันคือมันไม่ใช่น้อยๆนะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไปเริ่มแบบ เอาที่ดินเปล่ามาแล้วก็แบบปลูกไม้เศรษฐกิจแบบนี้ทิ้งไว้มันต้องใช้เวลานานเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะ ขนาด9ไร่1งานเศษๆราคายกแปลงแค่ 8.9 ล้านบาทเท่านั้นเอง คุ้มมากๆเลยนำเงินไปต่อเงินได้สบายๆเลยนะคุณผู้ชมหรือเก็บไว้เป็นมรดกให้กับลูกหลานก็ได้นะคะโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนไม่ติดพันธะนะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกและที่สำคัญใกล้ความเจริญมากๆเลยนะ อยู่ที่ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0805635394 หรือจะเข้ามาชมพื้นที่จริงก็ได้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ฟิล์มลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ